เจ้าพวกมนุษย์พวกตัวแพร่เชื้อโรคอย่า
จานบินลึกลับบุกมาอีกแล้ว ทหารหน่วยรบภาคพื้นดิน ออกปฏิบัติการได้
พวกแกตายง่ายเกินไปหน่อย ฉันจะไปอัดพวกแกให้ตายอย่างทรมานนะเจ้าพวกมนุษย์โลก
ปืนทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
เจ้ามนุษย์ชั้นต่ำแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ร่างนี้ถูกปรับแต่งมาให้แข็งแกร่งเพื่อต่อสู้โดยเฉพาะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มนุษย์ต่างดาวบุกโลก ช่วยด้วย
มนุษย์ต่างดาวตัวนี้ร่างกายมันแข็งแรงมาก
ชินได้ทำลายล้างเมืองอย่างสาสมใจ แล้วเขาก็จากไป
อะไรกันเนี่ย เราติดเชื้อโรคนี้ได้อย่างไร เราไม่เคยไปสิงร่างพวกมนุษย์โลกเลย เป็นไปไม่ได้ เชื้อมันติดเรา
ชินไม่รู้ว่าเชื้อโควิดจากโลกมนุษย์สามารถติดต่อกันได้ทางกายสัมผัสทำให้ชินเสียชีวิตไปในที่สุด ในปีพ.ศ. 3000 มนุษย์โลกมีเชื้อโควิดแพร่ระบาดไปทั่ว ชาวโลกได้แก้ปัญหาโดยการไปอาศัยอยู่ใต้โลกในเขตปลอดเชื้อ แต่เนื่องด้วยประชากรมนุษย์ที่มีความหนาแน่นเกินไปในบริเวณที่มีพื้นที่จำกัด มนุษย์จึงได้ค้นคว้าสร้างร่างอวตารที่ทนทานต่อโรคโควิดได้ และให้ไปอาศัยใช้ชีวิตอยู่บนโลกพื้นดิน
ร่างอวตารของผมโดนต่างดาวทำลายแล้ว ผมขอร่างใหม่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ข้างบนด้วยนะครับท่าน
เราจัดการร่างอวตารใหม่ให้คุณแล้ว พรุ่งนี้เตรียมตัวรับร่างอวตารได้เลยครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใด เชื้อโควิดนั้นทำให้มนุษย์รอดพ้นจากการถูกต่างดาวยึดครองไปในที่สุด
เราพร้อมที่จะอวตารเข้าร่างใหม่แล้วครับ
ไม่ว่าจะประชาชนหรือทหารที่ร่างอวตารบนพื้นโลกของตนเองโดนทำลายลงไป จากเหตุการณ์ต่างดาวที่บุกมาทำลายโลก ก็สามารถขอรับร่างอวตารใหม่จากรัฐบาลใต้โลกได้ และใช้ชีวิตอยู่บนโลกในบรรยากาศที่มีเชื้อโควิดปกคลุมอย่างหนาแน่นต่อไป
เจ้าหน้าที่ เมื่อดวงจิตซิงโครไนซ์รวมกับร่างเรียบร้อยแล้ว ก็ปล่อยให้ออกมาได้เลย เจ้าหน้าที่
ขอบคุณสำหรับร่างใหม่ครับ ผมจะใช้มันอย่างคุ้มค่า
จะว่าไปเจ้าเชื้อโควิดมันก็ดีเหมือนกันนะ มันช่วยปกป้องพวกเราจากภัยมนุษย์ต่างดาวที่มาบุกโลกได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป และขอคนละ1 Subscribe 1 ไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ